ไม่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยจะเกิดขึ้นมาอย่างไรนะครับแนวโน้มที่เกิดขึ้นชัดเจนนั่นก็คือภาคการท่องเที่ยวนั่นเองครับวันนี้เองนะครับทาง UNWTO นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจับตาทิศทางการท่องเที่ยวของโลกนะครับก็มีการออกมาประเมินว่าแนวโน้มการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีอัตราการเติบโตสูงกว่า สอง เท่าด้วยกันและในปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีแห่งความหวังที่การท่องเที่ยวจะกลับไปเติบโตเทียบเท่ากับช่วงก่อนโควิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปัจจัยผลักดันสำคัญนั่นก็คือการที่จีนนั้นมีการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นความหวังของโลกทีเดียวนะครับรายงานจากทาง UNWTO ครั้งนี้มีการรายงานว่าปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวทั่วโลกมีอัตราการเพิ่มขึ้นแต่ เก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านคนตัวเลขเพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งเกินคาดนะครับแต่ว่าตัวเลขนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับแค่ร้อยละ หกสิบสาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เป็นช่วงก่อนเกิดการระบาดโควิดนั่นเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับ UNWTO หรือว่าองค์การท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติเขาคาดการณ์ว่าในปี หกหก จำนวนนักท่องเที่ยวโลกจะเพิ่มขึ้นแต่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางคุณซูรับโปโรริคัสวิลลี่นะครับท่านเลขาธิการ UNWTO ท่านบอกว่ามีเหตุผลมากยิ่งขึ้นที่จะมองโลกในแง่ดีสำหรับการท่องเที่ยวโลกในปีนี้ครับ รายงานระบุว่าการท่องเที่ยวระหว่างประเทศจะฟื้นตัวในปี หกหก โดยได้รับแรงสนับสนุนจากอุปสงค์ที่ถูกกักไว้โดยเฉพาะเอเชียแปซิฟิกซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ตลาดที่เปิดกว้างครับ ในระยะสั้นนะครับการกลับมาเดินทางอีกครั้งของนักท่องเที่ยวจีนจะส่งผลดีต่อจุดหมายปลายทางในเอเชียเป็นการเฉพาะ ขณะเดียวกันอุปสงค์ที่แข็งแกร่งจากทางสหรัฐก็จะได้รับแรงหนุนนะครับจากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าและจะส่งผลดีต่อจุดหมายปลายทางต่างๆในภูมิภาคและในพื้นที่อื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในยุโรปที่จะได้รับประโยชน์ทางตรงครับ ทั้งนี้นะครับรายงานของ UNWTO ระบุว่าการยกเลิกข้อจำกัดด้านการเดินทางของจีนเป็นขั้นตอนที่มีความน่ายินดีอย่างยิ่งนะครับในด้านการฟื้นตัวภาคการท่องเที่ยว อย่างไรก็ดีเนี่ยมีคำเตือนว่านักท่องเที่ยวน่าจะต้องการการเดินทางที่คุ้มค่าและเลือกเดินทางใกล้บ้านมากยิ่งขึ้น ท่ามกลางความเสี่ยงเศรษฐกิจนะครับที่ตอนนี้ยังมีความท้าทายสูงครับ ทั้งนี้นะครับยุโรปเป็นจุดหมายปลายทางการเดินทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกในปีที่ผ่านมาโดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนกว่า ห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านคน ซึ่งมากถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณนักท่องเที่ยวก่อนเกิดการระบาดโควิดครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากฤดูร้อนนะครับที่มีผลจากความเปลี่ยนแปลงทางด้านอากาศที่รุนแรงเป็นพิเศษด้วย ขณะที่แอฟริกาแล้วก็อเมริกาฟื้นตัวมาประมาณร้อยละ หกสิบห้า ด้านเอเชียและแปซิฟิกนะครับตัวเลขยังอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสาม เท่านั้นเนื่องจากข้อจำกัดการเดินทางที่เข้มงวดขึ้นในการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ จาก TNN ช่อง สิบหก ครับ